มาส่งลูกแล้วนะครับ นี่ นี่ครับมองลูกอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ แฟนแยกกันเลย มาส่งแฟงแล้วครับ แฟงเจอกันลูก สวัสดีครับ มาส่งลูกเข้ากรมแล้วครับ วันนี้ มากับเสือน้อยใช่ไหมลูกมาส่งพี่แฟงเนาะ โอเค ฟัดอ่านว่าไงไฟนี่
เป็นยากกันนะ
แฟนแยกกันนะ นะครับ เป็นกรมทหารลูกชายใจไปละพี่พี่น้อง จักทุ่มแล้วเนาะนี่ ครับ โอ้สี่ทุ่มแล้วพี่น้องมาส่งลูกครับผม เริ่มมาอีกแล้วนะครับกับลูกชายน้อยไปส่งพี่ชายมาใช่ไหมลูก ตะลุดเลยระวังเรื่อนนะเรา เอาใจมันอยู่บ่ หนาวไหม หายปวดหัวหรือยัง โอเค
ตอนนี้แล้วกัน
ตัวนี้
ใช่แต่จะเป็นขึ้นใหม่เลี้ยง
ไหวอย่าบาเถอะเว้ย อย่าบาเถอะ วัดเทน้ำหอนลงไปนี่ว่าสันจะเป็นรูปว่าสันเพิ่นว่า นะมาลุ้นกันครับ
ต้องแหวกสักแป๊บ
ตัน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  อุ้ย โอ้แม่ดีๆตัวนี้ พาดเออโคตรเท่เว้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห พาดเท่เท่เท่มาดแก้วยังเลยวะคือเป็นสิวะ โอ้แม่นดี โอ้เท่มากครับ ป๊าที่ไหนกูเชื่อที่นี่พี่น้องนี่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับแค่น้ำร้อนครับผมนี่ครับผม โอ้ไม่ได้ดีโอ้ไฟของแท้เนาะ โอ้เยี่ยมมากลูก บาด รถอย่างโน้นนี่ รถผักบน นี่รถไก่ครับ เจ็ดโคตรพี่น้อง นี่รถยังไง รถเป็ด รถเนื้อนี่พี่น้อง หาโคนถือขโมยรถเนื้อ ช่วงนี้อุบอยขาดตลาดครับมีแต่เป็นซองครับผม หาซื้อที่ไหนก็ไม่มีครับ แต่ก็สิบซองเอาไปแก้ขัดก่อนพี่น้องเอ๋ย หกสิบสี่ ยี่สิบลูกครับ ตกลูกละ สามจุดสอง นะครับโคลน แต่ได้ไซส์ ยี่สิบลูก ไซส์ M L หกสิบสี่คนครับตก สามจุดสอง ครับ ข้าวต้มครับข้าวต้มวันนี้เมนูข้าวต้มสดร้อนๆนะครับ พี่น้องเอ้ยข้าวต้มหมูข้าวต้มหมู เบิ่งด้วยพี่น้องมื้อหลักซื้อไข่ครับผม สิบแปดลูก ห้าสิบแปดนะครับ เบอร์ M นะครับ นี่ นี่พี่น้องสิบแปดหน่วยเด้อ กับหกสิบสี่ ยี่สิบ ลูก เบอร์ L เบอร์ L นี่พี่น้อง อันไหนจะแพงกว่ากันครับพี่น้อง เลยบอกคุณเลยนะครับผม ส่วนผมเอา นี่ครับผม หกสิบสี่ ยี่สิบ ลูกครับ โอ้ขนมนี่คนสวีเดนมากินเลยนี่แซ่บด้วยพี่น้อง ก็เอิญอย่างบุญ นี่ครับผม สลอมี่สลอมี่นี่นะครับผม สองอันห้าสิบคนพี่น้อง แซ่บประกอบอยู่ด้วยครับ นี่ครับผม ข้าวสารก็มีนะครับ หนึ่งกิโลสี่สิบห้าโครน อันนี้หนึ่งกิโลสามสิบแปดโครน นี่ครับผม ข้าวเหนียวจากไสบุญ พระเจ้าพี่น้องเอ้ย นี่ หนึ่งกิโลครับ นี่โซนอาหารญี่ปุ่น มาขายในสวีเดน มาม่า สิบแปดโคนครับ แบบเป็นซองเจ็ดโคนครับ คันคนมีคนมีเงินไทยก็คูณสามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ รถหมูสับหมูเสิร์ฟก็มีเบิด โอ้ผักออร์แกนิก ขึ้นเองตัวนี้ โอ้ผักเลยพี่น้อง จักบาทเนาะนี่ เขาทดลองปลูกมาจักนี่ วันนี้จะทำอะไรกินดีหนอหาแนวไปกินพี่น้องเอ้ย ขาหมูก็มีตัวนี้โอ้โหห้าสิบแปดโคนครับ เอาหมูไปต้มข้าวต้มดีกว่ามั้งนี่หมูสับเด้อพี่น้องเด้อ ห้าสิบเอ็ดโคนเลย อันนี้ใจกลางเมืองครับ พี่น้องเอ๋ย ยามแรงๆสวีเดน เหมือนปะ เท่เนาะ เล่นแบบสไลด์เนาะโอ้ระวังเด้อเมือนเด้อคนน่ะ เท่เนาะ วันนี้ลื่นเนาะไฟ ลื่นปกติไหมนี่ โอ้หมื่นเด้อพี่น้องเลย เดินทางนี้นี่ถึงไม่ไม่หมื่น หมื่นนะไม่ใช่แสน แจ็คละแจ็คไหม โอ้ไฟแสงสีเสียง ในเมืองครับ วันนี้หมื่นๆครับมากับมเหสีครับผม <laughs> โอ้ไฟเปลี่ยนสีเลยพี่น้อง จากสีเขียวสีเหลือง มันเล็กหน่อยไปไหนน้อนี่ ใส่เสื้อสั้นแสง ได้พี่น้องมันเปลี่ยนสี เล็กหน่อยก็มีเลยนี่